ยินดีต้อนรับกลับสู่ Mobile Insight Thailand ช่องของคุณสำหรับข่าวสารสมาร์ทโฟน รีวิวและเทคโนโลยีใหม่ล่าสุดวันนี้เราจะพาคุณมาทำความรู้จักกับ 2026 Xiaomi 16 Ultra สมาร์ทโฟนเรือธงรุ่นใหม่ที่ยกระดับมาตรฐานความพรีเมียมของ Xiaomi ด้วยประสิทธิภาพระดับสูงกล้องอัจฉริยะขั้นโปร และดีไซน์หรูหราที่ตอบโจทย์ผู้ใช้งานระดับ Power User 2026 Xiaomi 16 Ultra มาพร้อมหน้าจอ AMOLED LTPO ขนาดใหญ่ความละเอียดคมชัดสีสันสดใสรองรับอัตรา refresh rate แบบปรับอัตโนมัติสูงสุด 144 Hz ให้การเลื่อนหน้าจอลื่นไหลและประหยัดพลังงาน ความสว่างสูงทำให้มองเห็นชัดแม้ใช้งานกลางแจ้ง ขอบจอโค้งและขอบบางพิเศษช่วยเพิ่มความรู้สึกพรีเมียมและประสบการณ์การรับชมที่เต็มตา ตัวเครื่องผลิตจากวัสดุเซรามิกหรือโลหะเกรดอากาศยาน แข็งแรงทนทานและดูหรูหราในทุกมุมมอง ภายในขับเคลื่อนด้วยชิปเซ็ต Snapdragon รุ่นเรือธงล่าสุดสำหรับปี 2026 ที่มาพร้อมการประมวลผล AI ขั้นสูงทำให้การใช้งานรวดเร็วไม่ว่าจะเป็นการเล่นเกมกราฟิกสูง การตัดต่อวิดีโอหรือการใช้งานหลายแอปพร้อมกันมาพร้อมแรมความจุสูงและหน่วยความจำความเร็วสูง UFS รุ่นใหม่ช่วยให้ทุกอย่างลื่นไหลระบบระบายความร้อนที่ได้รับการปรับปรุงช่วยรักษาประสิทธิภาพให้คงที่แม้ใช้งานต่อเนื่องเป็นเวลานาน ด้านกล้องถือเป็นจุดเด่นสำคัญของ Xiaomi 16 Ultra ด้วยชุดกล้องหลังระดับโปรที่พัฒนาร่วมกับ Leica เซนเซอร์หลักขนาดใหญ่ให้ภาพคมชัด สีสันเป็นธรรมชาติ และถ่ายกลางคืนได้ยอดเยี่ยมเลนส์ periscope ซูมแบบ optical ให้การซูมระยะไกลที่ชัดเจน กล้อง ultra wide เก็บภาพมุมกว้างได้ครบถ้วน กล้องหน้าความละเอียดสูงรองรับวิดีโอคอลคุณภาพคมชัดและฟีเจอร์ AI อัจฉริยะรองรับการถ่ายวิดีโอระดับ 8K พร้อมระบบกันสั่นแบบภาพยนตร์ แบตเตอรี่ความจุสูงใช้งานได้ตลอดวัน พร้อมระบบจัดการพลังงานอัจฉริยะ รองรับชาร์จไวแบบสายชาร์จไร้สายความเร็วสูง และชาร์จย้อนกลับระบบ HyperOS เวอร์ชันใหม่มอบประสบการณ์ใช้งานที่ลื่นไหล ปลอดภัยและปรับแต่งได้ตามสไตล์ผู้ใช้ โดยรวมแล้ว 2026 Xiaomi 16 Ultra คือสมาร์ทโฟนเรือธงตัวจริงที่รวมดีไซน์หรู ประสิทธิภาพแรงกล้องระดับมืออาชีพ และเทคโนโลยีการชาร์จที่รวดเร็วไว้ในเครื่องเดียว นี่คือ Mobile Insight Thailand หากคุณไม่อยากพลาดข่าวสารสมาร์ทโฟนรุ่นใหม่ รีวิวและเทคโนโลยีอนาคตอย่าลืมกดไลค์แชร์และสมัครสมาชิกช่องของเราเพื่อรับอัปเดตใหม่ๆ